สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวในยุคปัจจุบัน แล้วหลงยุคเข้าไปอยู่ในยุคของต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันนะคะ ตอนที่ 15 แป้งทอดสอดไส้ทับคนตาย ตอนที่ 1เหยียนเหนียงขมวดคิ้ว น้ำเสียงเย็นชาทันที กล่าวเฉียบขาดว่า จัดการเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยพูด หญิงคณิกาที่อยู่ในสภาพย่ำแย่ตัวสั่นเล็กน้อย ท่าทางเหมือนครั่นคร้ามเหยียนเหนียงมาก นางรีบจัดการสภาพตัวเอง แต่เพราะตื่นเต้นเกินไป มือทั้งคู่จึงสั่นระริก แม้ท่าทางดูรีบร้อน แต่ผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยังคาดสายรัดไม่ได้สักเส้น รันเหยียนเฝ้ามองเหตุการณ์นี้ด้วยความสนใจ ยามปกติหากแม่เล้าทราบว่ามีคนตายในหอนางโลม ต้องรีบไปสถานที่เกิดเหตุเพื่อจัดการเรื่องแน่ แต่เหยียนเหนียงกลับใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์ของนางคณิกามากกว่า รันเหยียนจึงอดทึ่งเหยียนเหนียงไม่ได้ เกิดเรื่องขึ้นในหอ ข้าต้องไปดูก่อน ขอตัวสักครู่ เหยียนเหนียงฉวยโอกาสหันกลับมาพูดกับรันเหยียนอย่างใจเย็นตามมารยาท รันเหยียนพยักหน้าเล็กน้อย ไม่เป็นไร ข้าจะตรวจอาการแม่นางจื่อชุ่ยก่อน ช่วงต้นของราชวงศ์ถัง คำว่าแม่นางส่วนมากใช้เรียกนางคณิกา โดยเฉพาะนางระบำ นักดนตรีหญิง หญิงคณิกาที่ยังไม่เคยรับแขก สำหรับสตรีสกุลผู้ดีทั่วไปเรียกว่าคุณหนู หรือกับคนในชนชั้นเช่นรันเหยียนต้องเพิ่มสกุลและลำดับที่ด้วย คำเรียกจึงเป็นคุณหนูรัน17 เหยียนเหนียงยิ้มขออภัย ย่อตัวเล็กน้อย แล้วโบกมือสั่งหญิงรับใช้ 2-3 คนนำพวกรันเหยียนเข้าไป กุลสตรีเมื่อได้ยินว่ามีคนตาย กลับยังเยือกเย็นได้ถึงเพียงนี้ เหมือนไม่ได้ยินสิ่งใด เหยียนเหนียงจึงอดหันไปมองอีกหลายครั้งอย่างติดใจไม่ได้ แม้เห็นเพียงเงาเลือนรางหลังหมวกที่คลุมด้วยผ้าโปร่งของรันเหยียน เมื่อเข้าห้องแล้ว รันเหยียนชะลอฝีเท้า ได้ยินเสียงเบาๆของเหยียนเหนียงดังมาจากข้างนอก เรื่องเป็นอย่างไร หญิงคณิการีบตอบว่า วันนี้คุณชายหานมาหาข้า พวกเราดื่มสุรากันเพียง2จอกก็ขึ้นเตียง นึกไม่ถึงเพิ่งนอนลง คุณชายฉินสีก็ถีบประตูเข้ามา เหวี่ยงข้าไปอีกด้าน ไม่พูดไม่จาก็ต่อยตีกับคุณชายหาน ข้าล้มลงบนพื้น เมื่อยืนขึ้นได้ก็เห็นคุณชายหานน้ำลายฟูมปาก นอนจมกองเลือด เสียงเบาลงทุกที รันเหยียนจึงตั้งสติหันมาสังเกตภายในห้องอย่างละเอียด ในห้องกว้างขวางมีโต๊ะเตี้ยอยู่หลายตัว มู่ลี่ไม้ไผ่ซี่เล็กละเอียดขึงอยู่ระหว่างเสาสีน้ำตาลเข้มหลายต้น เห็นการตกแต่งภายในห้องได้อย่างรางเลือนผ่านซี่มู่ลี่ไม้ไผ่ ฉากกั้นห้องไม้สีดำสีบานบดบังเตียงไว้ โต๊ะเครื่องแป้งตัวหนึ่งวางติดผนังข้างหน้าต่างด้านทิศใต้ เมื่อชายฉกรรจ์สี่คนยกจื่อชี่ไปหลังฉากกั้น กลับรีรอไม่กล้าย้ายนางขึ้นไปบนเตียง จากสภาพของจื่อชี่ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นซิฟิลิสระยะที่สอง อาการหนักเป็นระยะแพร่กระจายเชื้อ อาจติดเชื้อได้ด้วยการสัมผัส รันเหยียนไม่กล้าประมาท กล่าวกับหญิงรับใช้ที่นำเธอเข้ามาว่า เจ้าไปหาผ้าสะอาดให้ผู้คุ้มกันพันมือ หญิงรับใช้รับคำแล้วออกไป คนที่เหลือในห้องต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ดูแล้วพวกเขาไม่ได้กังวลเกินกว่าเหตุ อาจติดโรคได้ง่ายจริงๆ สองคนที่อยู่ใกล้จื่อชี่ที่สุดแอบถอยหลังมาครึ่งก้าว ชิงไต้เห็นดังนั้นพลันโมโหก้าวไปด้านหน้าอย่างเหลืออด ไม่จำเป็นต้องหาผ้าหรอก พวกเขาไม่ยินดียก ข้ายกเอง หยุดนะ รันเหยียนกล่าวด้วยเสียงเย็นชาห้ามนาง เจ้าคิดว่าข้าล้อเล่นหรือ หากมีใครใช้ของร่วมกับแม่นางจื่อชี่ จะให้ดีเรียกมาตรวจให้หมด โดยเฉพาะคนที่ใช้ผู้ชายร่วมกับนาง ขณะนั้นภายในห้องเงียบกริบ ไม่มีใครตื่นตะลึงกว่าหวั่นวี่แล้ว นางเข้าใจคุณหนูที่สุดว่าคุณหนูไม่มีวันกล่าววาจาเด็ดขาดเช่นนี้แน่ ชั่วขณะนั้นหวั่นวี่ชักสงสัยว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าตนไม่ใช่คุณหนูที่นางคุ้นเคย แต่เป็นคนแปลกหน้าอีกคน หญิงรับใช้หาผ้าเนื้อหยาบพับหนึ่งมาอย่างรวดเร็ว รันเหยียนสั่งให้พวกนางฉีกผ้าและช่วยพันมือให้เหล่าผู้คุ้มกัน จากนั้นให้ยกจื่อชี่ไปที่เตียง หากไม่วางใจ กลับไปแล้วใช้น้ำส้มสายชูล้างมือเสีย รันเหยียนกล่าวพลางใช้ผ้าเนื้อหยาบพันมือ เริ่มตรวจร่างกายจื่อชี่อย่างละเอียด ถึงตอนนี้เหล่าผู้คุ้มกันทำงานเสร็จแล้ว เมื่อได้ยินรันเหยียนกล่าวเช่นนั้นก็รีบออกไปทันที รันเหยียนใช้มือคลำที่ท้ายทอยและขมับจื่อชี่เบาๆ สอดมือไปค่อยๆจับผมขึ้นมาปอยหนึ่ง ตำแหน่งที่ผมร่วงมีแนวไม่ชัดเจน ลักษณะเหมือนหนอนชัยเป็นโรคซิฟิลิสจริงๆ ทว่าบันทึกประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่าพ่อค้าจากตะวันตกนำโรคซิฟิลิสมาเผยแพร่ในยุคว่านลี่ราชวงศ์หมิง แต่ตอนนี้คือยุคเจินกวานราชวงศ์ถัง เหตุใดจึงมีโรคที่รักษายากเช่นนี้ หรือประวัติศาสตร์จะคลาดเคลื่อน รันเหยียนถอนใจ เธอคิดมาตลอดว่าไม่มีแป้งทอดสอดไส้หล่นจากฟ้าฟรีๆ หรือถ้ามีก็อาจใหญ่จนทับคนตาย ต้องมีกำลังรับไว้ได้จึงจะรอด เธอเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรก สภาพของจื่อชี่แย่อย่างที่คาดไว้จริงๆ การหาเงิน20ตำลึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย รันเหยียนอดนึกเสียใจไม่ได้ ตอนนั้นน่าจะเรียกสัก100,000ตำลึงถึงจะคุ้ม เป็นอย่างไร ชิงไต้ถามด้วยความร้อนใจ เมื่อเห็นรันเหยียนยืนขึ้น นางไม่เคยเห็นการตรวจผู้ป่วยโดยไม่จับชีพจร แต่ตอนนี้นอกจากรันเหยียนก็ไม่มีใครช่วยพวกนางได้แล้ว ชิงไต้ฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่รันเหยียน สภาพไม่ดีนัก ข้ารับประกันว่านางจะไม่เป็นไรชั่วคราว รันเหยียนรู้ตำรับยาโบราณสำหรับรักษากามโรคไม่น้อย แต่ว่าตำรับยาเหล่านั้นไม่น่าจะมีผลกับการรักษาผู้ป่วยหนักอย่างจื่อชี่ นอกจากจะสกัดเพนิซิลลินจีได้ เพนิซิลลินจีคือยาเพนิซิลลินที่สามารถรักษาโรคหนองในภายในไม่กี่ชั่วโมง และโรคซิฟิลิสภายในไม่กี่วัน นอกจากนั้นยังเป็นยาที่มีฤทธิ์ต่อต้านแบคทีเรียได้ดี จึงใช้ได้ผลกับโรคที่มีการทำลายเม็ดเลือดแดงโดยเชื้อสเตรปโตคอคคัส หรือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในสกุลเชื้อสเตรปโตคอคคัสอื่นๆ สเตรปโตคอคคัสนิวโมเนีย และโรคที่เกิดจากเชื้อสเตรปโตคอคคัสที่ไม่สร้างเอนไซม์เพนิซิลลิน กล่าวง่ายๆคือ หากสามารถสกัดเพนิซิลลิน ภาวะติดเชื้อหลังคลอด ปอดบวม ซึ่งถือเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาในสมัยโบราณ ก็จะรักษาได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ด้านการแพทย์อีกด้วย เมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นในใจหรันเหยียน มันก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไม่อาจยับยั้งอีก เธอกลับมากระตือรือร้นต่อการทำงานอีกครั้ง หลังหมดไฟไปจากการทะลุมิติ หมอเทวดา หมอเทวดา รันเหยียนตั้งสติได้ยินเสียงเรียกอย่างร้อนใจของชิงไต้ อดยิ้มมุมปากไม่ได้ เรียกข้าหมอรันหรือรัน17ก็ได้แต่อย่าเรียกหมอเทวดาอีกเลย หมอเทวดาในเมืองซูโจวมีมากพอแล้วขาดรันเหยียนไปสักคนคงไม่เป็นไรอีกอย่างแม้จะเป็นเมื่อก่อนรันเหยียนก็ไม่เคยเห็นตัวเองเป็นหมอรักษาโรคช่วยชีวิตคนในความเป็นจริงน้อยครั้งที่เธอใช้ความรู้ด้านการแพทย์ช่วยคนเพราะเวลาที่เธอได้พบคนเหล่านั้นพวกเขาล้วนเป็นศพแล้ว ท่านหมอรันน้องสาวข้า ชิงใต้มองรันเหยียนด้วยความหวังนางร้องไห้จนเครื่องสำอางเปรอะไปหมดทว่ามิเพียงดูไม่มอมแมมแต่ยังทำให้ผู้พบเห็นเกิดความเวทนา รันเหยียนคิดว่าชิงใต้อายุไม่น้อยแล้วในสมัยโบราณอายุ 27-28 นับได้ว่าเป็นสตรีวัยกลางคนแล้วแต่ชิงใต้ยังมีเสน่ห์ไม่น้อยกว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมในโลกอนาคตซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ข้าจะเขียนเทียบยาให้สองเทียบเทียบหนึ่งสำหรับกินอีกเทียบใช้ทาภายนอก รันเหยียนกล่าว ชิงใต้ดีอกดีใจสั่งหญิงรับใช้ไปนำพู่กันและหมึกมา ในตำราตำรับลับหมอเทวดาฮัวโต มีตำรับยารักษาอาการเช่นนี้มากถึง15ตำรับ แต่กามโรคมีหลายชนิดตำรับยาเหล่านั้นจะมีผลต่อโรคซิฟิลิสหรือไม่ไม่ต้องคิดก็รู้หากได้ผลต่อมาคงไม่มีคำกล่าวว่าพูดเรื่องออกดอกหน้าถอดสีหรอก บอกทุกคนที่นี่ว่าห้ามเข้าใกล้เรือนหลังนี้ รันเหยียนกล่าวเสียงเรียบเพียงเท่านั้นพูดมากไปรังแต่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวเชื่อว่าเพียงประโยคนี้ก็คงทำให้เกิดความแตกตื่นแต่รันเหยียนรู้ว่าเหยียนเหนียงจัดการให้เรียบร้อยได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จำเป็นต้องเตือนย่อมต้องกล่าว โชคดีที่วันนี้รันเหยียนตามมาไม่เช่นนั้นเมื่อซิฟิลิสระบาดไปแล้วผลสุดท้ายคงน่าสะพรึงกลัว ไม่แน่ว่าการปกครองในยุคเจินกวานอาจล่มสลายในพริบตา เรื่องเช่นนี้รันเหยียนคงไม่อาจนิ่งดูดายแน่ ต้องสกัดเพนิซิลลินให้ได้ เรื่องนี้พูดไปแล้วไม่ยากหากมีห้องทดลองสำหรับรันเหยียนไม่กี่นาทีก็สกัดเพนิซิลลินได้ แต่ตอนนี้คือยุคต้าถังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง สิ่งเดียวที่น่าดีใจก็คือตอนนี้เป็นฤดูร้อนคิดจะหาเพนิซิลลินให้พอกลับไม่ยากเลย เชิงอรรถ สำนวนแป้งทอดหล่นจากฟ้า อุปมาว่าโชคหล่นทับ ในที่นี้หมายถึงถ้าจัดการโชคดีที่ได้รับไม่ได้ก็อาจโชคร้ายแทน ติดตามฟังบทต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังจนจบ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ